พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
หลายๆคนนะครับน่าจะคุ้นเคยกับเมนูคาเปรเซ่เป็นอย่างดีครับบางคนเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ชื่อนะครับก็คือสลัดนี่เองครับปกติแล้วเนี่ยคาเปรเซ่ก็จะเป็นสลัดกินแบบเย็นๆนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำในรูปแบบของพาสต้าจานร้อนกันไปชมกันเลยครับเริ่มจากการต้มเส้นพาสต้าก่อนเลยนะครับหัวใจหลักของเมนูพาสต้าทั่วๆไปนะครับเส้นของแอคเนซี่นะครับเขาทำมาจากแป้งสาลีดูรัมชั้นดีจากอิตาลีครับมีความหอมนะครับมีความเหนียวนุ่มหนึบครับได้รสชาติอิตาเลียนแท้ๆครับเส้นที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นเส้นที่มีชื่อเรียกว่าเอลิเก้ครับรุ่นที่เราใช้วันนี้ครับก็จะเป็นรุ่นแบบ tricolor นะครับ tricolor ก็คือสามสีนั่นเองครับโดยที่สีเหลืองนะครับก็จะเป็นเส้นพาสต้ามาตรฐานทั่วไปของแอคเนซี่ครับสีส้มแดงอันนี้นะครับก็มาจากมะเขือเทศครับส่วนสีเขียวเนี่ยมาจากผักโขมนั่นเองครับเมื่อเอามาผัดกับซอสต่างๆนะครับเรียกว่าเหมาะสุดๆเดี๋ยวเราไปเริ่มต้มกันเลยครับน้ำเดือดดีแล้วนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปครับตามด้วยเส้นนะครับสำหรับเส้นเอลิเก้ tricolor เบอร์หกห้าหกนี้นะครับต้มแบบ al dente ห้านาทีต้มแบบธรรมดาเจ็ดนาทีครับในระหว่างที่เรารอต้มเส้นนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลย เราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะครับใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะครับตามด้วยมะเขือที่เราหั่นเอาไว้นะครับอันนี้ไม่ต้องผัดนานนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมะเขือมันจะเละแล้วกลายเป็นซอสนะครับเราอยากให้มีความเป็นลูกมะเขืออยู่นะครับแต่ว่าต้องร้อนไฟแรงๆแบบนี้นะครับผัดสักประมาณครึ่งนาทีนะครับแล้วเราก็ใส่กระเทียมซอยลงไปเลยนะครับตามด้วยหอมแขกครับแล้วก็แองโชวีที่เมื่อกี้เราสับเอาไว้นะครับ ครับพอตัวแองโชวีของเรากระจายไปทั่วนะครับแล้วก็เส้นเราได้เวลาพอดีนะครับเดี๋ยวเราตักมาใส่ได้เลย ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสนะครับก็เกลือพริกไทยครับ แล้วก็ปาปริก้าครับ นะครับถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็ชิมรสชาตินะครับรสควรจะเป็นแบบเค็มๆมันๆอร่อยนะครับเราก็จะมีหอมกลิ่นของกระเทียมอยู่นะครับเมื่อได้รสชาติเป็นที่พอใจนะครับปิดเตาเลยนะครับแล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาอิตาเลียนลงไปครับใส่เสร็จแล้วรีบคลุกนะครับ ใส่ใบโหระพาลงไปแล้วนะครับรีบคลุกให้โดนความร้อนให้ทั่วครับจะทำให้ใบโหระพาไม่ดำ สำหรับเมนูนี้เนี่ยถ้าทำไว้แล้วทานไม่หมดนะครับนำไปแช่เย็นเอามาทานเป็นสลัดก็ได้เหมือนกันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ